สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พามาดูเล็กพริกขี้หนูครับ อยู่กันกับ JCB 8035 นะครับ ใช้ใบดันครับคุณผู้ชมครับดันพวก เศษวัชพืชครับ โอ้ อเนกประสงค์ดีครับนี่ใบดัน รถขุดขนาด 3.5 ตัน JCB อู้ <laughs> โอ้นี่รอยน้าก็ดันมานะครับ ดันมาแต่นู่นเลยครับ ก็ เคลียร์ริ่งคุณผู้ชมเคลียร์ริ่งพื้นที่ครับ sprocket เหลือน้อยครับ เวลาเดินต้องเอา ล้อนำออกข้างหน้าเอ้ารุ่นนี้มันเป็น <coughs> เฮ้ยทำไมรุ่นนี้มันเป็นฟัน เป็นเฟือง sprocket ทั้งหน้าหลังเลยครับ ข้างหลังก็มีเฟืองข้างหน้าก็มีเฟือง ก็เดินแรงดีนะแต่ถ้าสเตอร์ไม่หลุดหรือว่า เฟือง sprocket เหลือเยอะนี่มันจะ เดินได้ดีกว่านี้ครับ นี่มันหลุดนี่มันลั่นปัดปัดปัดเนี่ย โอ้ โอ้ยก็ไปอุ้ม เครือไม้ออกมา ระวังเก๋งด้วยนะ ทำงานในที่แคบครับอันตราย เครื่องยนต์3สูบครับ <coughs> เครื่อง3สูบ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเคลียร์ไปให้หมดเลยครับ ข้างทาง เป็นลูกโรลเลอร์แบบ เป็น carrier ครับเป็น carrier ทั้งหมดเลย เล็กพริกขี้หนู JCB 8035 ZTS นะครับ รหัสเขา ตัวนี้มันปั๊มนิ้วหรือปั๊มเฟืองแล้วนี่นะ น่าจะเป็นปั๊มนิ้วนะครับ ชมกันไปยาวๆคุณผู้ชมครับฝนจะตก <coughs> บรรยากาศเหมือนจะมี เมฆฝนครับเมื่อกี้ลินไปปล่อยลงมาอยู่นะ ตักไปว่าข้างหน้าเตรียมดันครับคุณผู้ชม เตรียมดันเตรียมดัน เคลียร์ริ่งไว้ไม่ให้มันรกกว่านี้นะครับเดี๋ยวรกกว่านี้ค่าจ้างจะแพงกว่าเดิมนะครับ เรามีป้ายประกาศขายที่นะเดี๋ยวมันจะหญ้า ต้นไม้เนี่ยมันจะขึ้น บังป้ายราคาเขา ป้ายที่เขา JCB สัญชาติอังกฤษครับ ก็ไม่ค่อยขึ้นชื่อเรื่อง excavator นะเขาจะขึ้นชื่อเรื่อง backhoe นะครับ backhoe loader รถหน้าตักหลังขุดนะครับ หน้าตักหลังขุดหรือว่าตักหน้าขุดหลังนั่นละ เวลาเลี้ยวต้องทำอย่างนี้นะเวลาเลี้ยว นี่ครับ แต่ว่าต้นเดินนี่แรงมากคุณผู้ชม เพียงแค่ sprocket มัน เฟืองมันหมดครับฟันมันหมดฟัน sprocket หมด ก็เลยต้องมาใช้วิธีอย่างนี้เอา เดี๋ยวรอดูเขาดันอีกรอบหนึ่งครับ ว่าจะจัดให้ชมคร่าวๆ 8-9 นาที น้อยๆคล่องแคล่วครับ ก็ใช้กระบะลากนะครับ ขึ้นเทรลเลอร์ แบบเดียวกันกับรถเกี่ยวข้าว เห็นเล็กๆอย่างนี้หนักกว่ารถเกี่ยวนะคุณผู้ชมนะ <laughs> รถเกี่ยวนี่หนักแค่2 ตันเองนะคูโบต้า70 2 ตัน 2 ตันนิดๆน่าจะไม่ถึง3 ตันนะ DC 70เตรียมพร้อมครับดันครับทีนี้ อ๋อ มันออกตัวแล้ว <laughs> ไปกลับมาเอาก่อนครับ เอ๊ะมันเป็นเฟืองเลยผู้ชมเฟืองหน้าหลังเลยนะ อันนี้พอเก็ตเข้าใจอยู่ว่าเป็นเฟืองแต่ว่าหน้านี่เป็นเฟืองด้วย รับบทเป็นรถแทรกเตอร์น้อยๆครับ แต่ผมจะหาบงกีไซส์นี้มาใส่เจ้าสกอร์เปียนผมอยู่นะ เอาลูกใหญ่ๆไปเลย ก็ดินที่บ้านที่สวนผมนี่มันเป็นดินทรายครับ บงกีลูกนั้นมันเล็กไปครับ ขุดง่ายครับผู้ชมมีแต่ดินทราย ไม่ได้ไปจ้างที่ไหนครับทำในสวนตัวเองทำในบ้านตัวเอง <laughs> ทำงานดีใช้ได้เลยครับ โอเคผู้ชมครับ รบกวน น้าแกนานแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลงครับไปเจอกันใหม่ครับคลิปวิดีโอนี้ลาละครับ ดันมา2 รอบแล้วครับ